เตี๋ยวอะไรก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาอะไรที่มันอิ่มอิ่มจุกจุกอะครับพี่
อยากจุกเหมือนกันเลยเนี่ย
ดัง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับ เจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับ วันนี้ครับผมก็ไม่ได้มาเล่าเรื่องไม่ได้มาอะไรนะเออแต่ผมอ่ะจะพาทุกคนนะครับ ไปเกรียนใน Azar กันครับเออก็คือวันนี้นะครับผมได้โหลดแอป Azar มานะครับ ก็คือตอนแรกผมไม่เคยได้เล่นหรอกแอปเนี้ยพอเพื่อนมันแนะนำนะครับว่าเอ้ยมึงลองเข้าไปปั่นคนในนี้ดิอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกๆคนอาจจะไม่เคยเห็นผมปั่นคนนะครับ เดี๋ยวทุกๆคนไปดูกันว่าผมเนี่ย skill การปั่นคนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนรับชมนะครับ ยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับ เอาไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Azar แล้วนะครับ ทุกคนนี่ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เราจะปั่นเขาแบบสุดๆเลยอะ สวัสดีครับ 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 หืม สวัสดีครับ
ทำลาย
คิดถึงคนถามครับ
ปากหวานเนาะ
ชิมแล้วเหรอครับ ถึงรู้เนี่ย ชิมแล้วเหรอครับ ถึงรู้เนี่ย
ยังไม่ชินอยากกิน
อยู่แถวไหนครับ
อยู่ไกลอยู่
อ๋อ ไม่อยู่ไกลใจไปถึงไง เออ เราเดินทางไปหาได้
จริงเหรอ
จริงสิ น่ารักแบบนี้เออ
แล้วอยู่ไหนเราอยู่
อยู่ในใจเธอไง
จริงอ่ะ
จำเราไม่ได้เหรอ
ปวดเลยปวดใจเลย
เออ ปวดอ๋อ แสดงว่าเราไม่หล่อพอไงเลยปวดใจเข้าไปอยู่ในใจไม่ได้
ก็เธออยู่ในใจไงเธอที่อยู่ในใจก็เลยปวด
อืม ว้าว นอนไปแค่ไปเปล่านอนที่นอนเราเปล่า
ฮะ
นอนเปมันแคบไปไหมครับ มานอนที่นอนห้องเราได้นะ
ไปเลยตอน
มามามาครับเจอกันนะ
ที่ไหนอะ
เออ อยู่แถวนี้แหละ ใกล้ๆเองเนี่ย ดูไทยแลนด์เหมือนกันด้วย
อยู่ยโสได้ยิน
เอาอยู่ยโสเหรอ เอ้าก็ใกล้ๆที่ผมดิผมอยู่อำเภอเมืองเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงรีบมาเลย
ไปจริงนะเนี่ย
อ้าวจริงเนี่ยอยู่เดี๋ยวไปเจอกันปั๊มปตทนะครับ
อยู่อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวดิผมไม่มีแฟนไปอยู่กับใครได้จริง
จริงเหรอ รับได้หรือเปล่า
เอ้ย ผมได้ทั้งลุกทั้งรับอะครับ
ไม่ใช่รับไม่ได้หรือเปล่า
อ๋อรับได้ดิสวยยังไงยาย่าไม่รับได้ไงแล้ว
ปากหวาน
อืมปากหวานก็มา
อยู่ที่ห้องเหรอ
ใช่ครับอยู่ห้องเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อยู่คนเดียวเนี่ย
ไปจริงนะเนี่ย
มามามาครับ
ไม่ว่า
โอเคทักแชทคุยกันนะครับ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน พี่เพิ่งจะหัดเล่น
อ๋อพี่เพิ่งหัดเล่นใช่ไหม add เพื่อนผมไว้ add เพื่อนผมมา
อ่าเอาเบอร์เบอร์โทรมาสิ
เออ add เพื่อนผมไว้เลยเดี๋ยวผมให้เบอร์โทร
เอาเบอร์มาเลย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้นะ
เล่นเลย
เออเออ
ไม่เหงาแล้วมีเพื่อนแล้ว
โอเค ไม่เหงาหรอกครับ
วันนี้ว่างมากเลย
อืมว่างไปไหนดีอ่ะเราอ่ะ
กินข้าวยัง
ยังเลยหิวมากเลย
เมื่อกี้ไปกินโจ๊กออกมา
พี่ พี่พาผมไปเลี้ยงหน่อยเลย
เลี้ยงอะไรก๋วยเตี๋ยว
เออก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้
เดี๋ยวเรือ
เอาอะไรที่มันอิ่มอิ่มจุกจุกอะครับพี่
อยากจุกเหมือนกันเลยเนี่ย
ดัง เอ้ย <laughs> เดี๋ยวพี่ได้จุกแน่จริง
ชื่ออะไร
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ เอาเบอร์โทรไปก่อน
โอเคโอเค
เอาพี่ไปจริงนะเนี่ยพี่ว่าง
เออ โอเคโอเคโอเคเจอกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เบอร์โทรไปก่อน
โอเคพี่เดี๋ยวผมโทรไปหานะ
เดี๋ยวพี่เดินทางไป
ครับครับครับเดี๋ยวผมโทรไปหานะโอเค
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์นะ
ไม่หล่อครับแต่บึกครับ
ไม่รู้อ่ะใจดี
<laughs> บายบายครับพี่
ได้
ครับ เกือบโดนกระเทยเล่นแล้วทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานครับผม
อ๋อทำงานเหรอครับ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ไม่ไหวไม่ไหว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
มาเลยครับ
อ๋อ นอนคนเดียวเหงาปะครับ
เหงาอ่ะ
มานอนเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
ไม่เอา
ทำไมอะครับ
ชอบอยู่คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียวไม่ดีนะให้เราไปดูแลได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
กินข้าวยังครับ
ไม่บอก
อ๋อจะพาไปเลี้ยงข้าว
อย่าลองถาม
จะพาไปเลี้ยงข้าวไม่ชอบเหรอ
ไม่ต้องยุ่งกับชีวิตผมหรอก
ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยกัน
ไม่ต้องยุ่งกับชีวิตผมเนี่ย
อ๋อว่าเป็นห่วงไง
แม่ผมไม่กล้ายุ่งเลย
เฮ้ย
ป้าข้างบ้านไม่ยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
อุ้ยแต่ลุงข้างบ้านพี่เขาเป็นห่วงนะ
เดี๋ยว
โอเคงั้นพี่ไปแล้วครับ
ไปบวชเถอะ
โอเคโอเคพี่ไปบวชได้ พอละ โดนไล่ไปบวชเฉยเลย ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปปั่นคนในAzarนะครับก็ถ้าถูกใจยังไงนะครับยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมรับรองว่า อี พี หน้าเนี่ยแน่นๆกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปบวชก่อนเย็ดเข้